สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang channel นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาแบ่งปันสูตรนะคะ สูตรยี่กี่พิกัด รูด 3 ตัวล่างนะคะ แล้วก็รูด 2 ตัวบนล่างนะคะ เป็นห้องดีน่าเบสนะคะ เป็นห้องใหม่ที่ย้ายมาจากชัดเจน 5 นาทีนะคะ เป็นเว็บที่ย้ายค่ายมานะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะคะแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน EP ต่อๆไปนะคะ สูตรนี้ก็เป็น สูตรใช้เลขบวกกันเหมือนเดิมนะคะ แอดจะใช้เลขบวกกันนะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์แล้วก็นำมารูดล่างอย่างเดียวนะคะ รูดล่างอย่างเดียวก็เป็น 3 ตัวล่างนะคะ ถ้ารูดบนล่างจะเป็น 2 ตัวบนล่างนะคะ 2 ตัวบนล่างเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวแอดจะมา อธิบายให้ดูนะคะว่า เราจะเอา2 ตัวท้ายนะคะ มารูดบนล่างนะคะ เป็นรูด 19 ประตูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเช็คสูตรทุกครั้งก่อนที่เราจะลงมือแทงนะคะ สักประมาณ 2-3 รอบนะคะ สูตรก็ใช้ได้ทุกห้องทุกเว็บนะคะ ลองเอาไปดัดแปลงใช้ได้เลยนะคะ แอดยกตัวอย่างมาก็คือห้องดีน่าเบส5 นาทีนะคะ เป็นของวันที่ 28 นะคะ เป็นของวันที่ 28 นะคะ 28 มิถุนายนนะคะ พฤษภาขออภัยด้วยค่ะ วันที่ 28 นะคะ เป็นของวันนี้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวแอดจะมา ลองเทสดูเนาะ ดูรอบ จาก 704 นะคะ 16 นะคะ ประมาณ 10 รอบจะเข้ากี่รอบนะคะ ต้นทุนก็ ต้นทุนอยู่ที่ 57 บาทนะคะ ถ้าเรารูดเด้งด้วยนะคะ เป็น รูด แบบไหนนะคะ เรากดคำว่ากดเลข แล้วก็กด 3 ตัวที่เราได้ ผลออกมานะคะ แล้วก็นำมารูด 19 ประตูล่างนะคะ แอดจะใช้หลัก 10 นะคะ 10 ล่าง บวกด้วยหน่วยล่างนะคะ 10 ล่างบวกด้วยหน่วยล่าง เราก็จะได้ ยกตัวอย่างมานะคะ 1 บวกด้วย 6 เท่ากับ 7 นะคะ เราก็จะมานับเพิ่มไป 2 ตัวนะคะ นับเพิ่ม 7 8 9 แบบนี้นะคะ นับเพิ่มไป 2 ตัว เราก็จะได้ เลขนะคะ 7 8 9 นำมารูดในรอบถัดไปนะคะ ก็คือตัวนี้ รูดในรอบถัดไป 3 ตัวรูดล่างนะคะ รูดล่างแล้วก็2ตัวท้ายเราจะนำ2ตัวท้ายเราก็จะได้8กับ9นะคะ เราจะนำไปรูดบนล่างนะคะ รูดบนล่าง2ตัวรูดบนล่าง3ตัวรูดล่างอย่างเดียวนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเนาะ ออก3695นะคะ789เนาะ ออก95ได้นะคะแล้วก็เรามารูด บนล่างนะคะก็ได้2เด้งแบบนี้นะคะได้2สเต็ป รอบต่อมา9บวก5ก็เป็น14นะคะแล้วก็จะได้4 5 6เรานับเพิ่มไปแบบนี้นะคะ เรามารูดบนล่างเราได้3เด้งเลยนะคะ ออก6 4นะคะ ได้3เด้ง รูดบนล่างเราก็จะวัด2ตัวท้ายนะคะ โอ้ยเสียงเด็ก วัด2ตัวท้ายแบบนี้รูดบนล่างนะคะถ้าใครไม่เข้าใจก็ดูให้จบคลิปนะคะ ถ้าใครเคยติดตามแอดแล้วก็จะเข้าใจนะคะว่าวิธีรูดล่างบนล่างแบบนี้เป็นรูดแบบไหนเนาะ6บวก4เท่ากับ10นะคะเราก็จะได้ เอาตัวท้ายแล้วก็0 1 2นะคะ0 1 2รูดวัด2ตัวท้ายก็เข้าเหมือนเดิมนะคะ1 2นะคะ ต้องขออภัยนะคะไม่เข้านะคะตัวนี้เข้าแค่0 1 2นะคะรูดล่างอย่างเดียวนะคะ รอบต่อมา0บวก0ได้0นะคะ0 1 2อันนี้เข้านะคะเข้า0รอบต่อมานะคะ0บวก6เท่ากับ6นะคะ6 7 8เรานับเพิ่มแบบนี้นะคะเข้านะคะเข้า6 6บวก5เป็น11ได้1 2 3นะคะนี่เข้าบนล่างนะคะ แล้วก็7บวก2เท่ากับ9 9 0 1อันนี้เข้านะคะบนล่างนะคะ2บวก0เท่ากับ2นะคะ2 3 4รอบนี้มาเด้งเลยนะคะ มาวัดท้ายด้วยบนล่าง แล้วก็มา ล่างนะคะแล้วก็เด้งด้วยนะคะรูดล่างเรากดอย่าลืมกด เด้งด้วยนะคะก็คือกดคำว่ากดเลขนะคะมันจะได้เด้งนะคะถ้าเราไปรูด19ประตู เฉยๆนะคะทุนจะอยู่ที่ 64 บาทหรือเท่าไหร่ไม่รู้แอดก็จำไม่ได้เนาะ มันก็จะไม่ได้เด้งนะคะ รอบต่อมานะคะ4บวก3เป็น7นะคะ7 8 9รอบนี้ไม่มานะคะ รอบต่อไปถ้าเราจะทบก็ได้นะคะ เพราะว่าเรารูด3ตัวนะคะ ทุนก็จะไม่ค่อยเยอะเนาะ5บวก6เท่ากับ11นะคะ ได้1 2 3ถ้าเราทบก็มานะคะ ก็อย่าลืมนะคะใครที่กดเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน EP หน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน EP ต่อๆไปนะคะ ถ้าใครอยากให้แอดลงหวยแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะพยายามหาสูตรมาให้สมาชิกได้ลองตามกันนะคะ วันนี้แอดก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ ถ้าพูดไม่ชัดหรือว่าพูดแบบไม่ชัดเจนแอดก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านนะคะ แอดก็จะพยายามปรับปรุงนะคะ